ครับวันนี้เราก็ได้ ข้าวกุ้งแกะกับยำกุ้งมากินครับ อันนี้คือยำกุ้งนะครับ อันนี้คือไม่มีให้เลือกด้วยนะครับ ว่าเอาเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดอะไรไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ดก้นก่อนนะครับ จะได้วางพื้นแล้วไม่เปื้อนเนาะ ผมไม่รู้ว่าเป็นน้ำยำหกใส่หรือเปล่าหรือยังไงนะครับแต่อันนี้ผมไม่รู้ผมก็เลยเช็ดก่อน โต๊ะจะได้แบบไม่เหม็นนะ โอเค ผมจะเถิบของไม่จำเป็นออกนะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่คือยำกุ้งนะครับยำกุ้ง กุ้งสดโอเค แล้ว อีกหนึ่งเมนูนะครับของเราก็คือ ข้าวกุ้งแกะนะครับ ก็คือเขาจะแกะกุ้งมาให้เรานะครับ ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ ผมนับดูเมื่อกี้ ประมาณ 7-8 ตัวนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นกุ้งข้างบนเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำสำหรับไว้ราดข้าวกุ้งแกะนะครับ สุดยอดมาก แล้วก็ จะมีนี่ช้อน มีมาให้นะครับ นี่ผมไม่รู้ว่าน้ำอะไรนะแต่ทำไมมันไม่มีกลิ่น มันไม่มีกลิ่นนะครับ นี่เราเก็บไปก่อนโอเค เรามาดู ส่วนที่เป็น ข้าวกุ้งแกะนะครับผมจะเปิดข้าวกุ้งแกะก่อนเลย เขามีที่เปิดมาให้อย่างดีนะครับ อุ้ย อ๋อ คือแยกส่วนอย่างนี้เลยนะครับ ผมนึกว่าแบบเปิดออกมาแล้วแบบไอเนี่ยยังติดอยู่กับ ถ้วยไม่ใช่นะครับ นี่ครับข้าวกุ้งแกะ มันจะมีมันๆด้วยหรือเปล่า มีน้ำมันด้วยหรือเปล่านี่อันนี้ผมวางไว้ตรงนี้นะ นี่ครับ นี่เปิดออกมาจะเป็นแบบนี้เลย 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนะครับ มี 7 ตัวข้าวกุ้งแกะ ก็เอามากินกับยำกุ้ง อู้แต่ข้าวได้เยอะนะครับ ข้าวได้เต็มถ้วยเลย <laughs> สุดยอดเลยครับ แล้วมาดูกันต่อกับ นี่ อู้ หกไหมเนี่ย <laughs> ยำกุ้งนะครับยำกุ้งโอ้โหถ้าผมเปิดฝาแล้วผมเอียงเมื่อกี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ อาบน้ำใหม่ <laughs> รอดไปรอดไปโชคดีไปครับเมื่อกี้ หกไหมหกไหมหกหรือเปล่าขอให้ไม่หก ไม่หกนะครับผม โอ้ จำได้อันนี้ผมซอยกันไว้นะ ปึ๊บนี่ ไม่หกนะครับปิดแน่นหนาดี เดี๋ยวผมจะเอียงกล้องลงดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นประมาณไหน ปึ๊บ เอียงแบบนี้ แล้วก็นี่ครับ เป็นแบบนี้เลย อู้ หอมนะครับ น่ากินมาก หอมยำมากเลย ทุกคนดมดู โอ้โห อันนี้คือแบบ ยำในอุดมคติเลยนะครับ กลิ่นยำแบบ ที่สุด กินอะไรดี กินอะไรก่อนดี ผมกินชิมอันนี้ก่อนละกัน ผมชิมแบบข้าวกับ กุ้งแกะก่อนเดี๋ยวผมขอชิมข้าวเฉยๆ อ๋อเขาโรยพริกไทยมาด้วยนะครับ อร่อย กุ้งเนี่ยผมจะกินทั้งตัวเลยผมไม่ทิ้งหางนะ แบบนี้เลยครับ หนึ่งคำ ทำเป็นเล่น อร่อยเนี่ย อร่อยครับ อร่อย อันนี้ของจริงเลย เดี๋ยวผมจะกินกับ ยำกุ้งนะครับ แต่ยังไม่กินกุ้งนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรบ้าง มีมะม่วงด้วยหรือเปล่ามะม่วงนะ นี่นะครับ ผมว่าอร่อยแน่ อร่อยชัวร์ ที่สุด คืออร่อยแบบ อร่อย อร่อยแบบไม่อวย แบบ อร่อยจริงๆ โหร้านนี้เขาทำถึงสุดๆใช่เลยครับอันเนี้ย ตายแล้ว ไม่รู้ว่าร้านเขาเพิ่งเปิดหรือว่า เปิดมานานแล้วแต่ ไม่มีในแอปนะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเห็นวันนี้เลย คือผมเพิ่งเห็นวันนี้เลย ผมก็เลยเพิ่งสั่งมาแบบ ของดีครับของจริง <laughs> อุ้ย ร่วง คำโตๆแบบนี้นะ ใช่เลย อร่อยมากๆ อร่อยมากจริงๆ น้ำยำนะครับ น้ำยำนี่ราดข้าวเลย ผมบอกเลย คือที่สุด น้ำยำราดข้าว มีใครกินแบบผมบ้างครับ กินยำกับข้าว คอมเมนต์ได้นะ <coughs> คือ แล้วน้ำยำเขาอร่อย เดี๋ยวมาลองชิมกุ้งสดนะครับ แต่กุ้งเขาดูสดจริงนะครับอันเนี้ย โอ้โห อย่างนี้แบบไม่รีวิวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปรีวิวร้านใกล้เขาแป๊บนึงของดี ดีจริง นี่นะครับ อันนี้ก็คือผมสั่งมา โอ้ นี่ผมสั่งมาจาก LINE MAN นะครับ เขาไม่ได้สปอนนะ อันนี้ผมสั่งมาจากตรงนี้ พนักงานก็ส่งดีนะครับ ชำนาญทาง มีมารยาทติ๊กไปครับ และบริการความระมัดระวังนะครับ สินค้าไม่หกเลย โอเค แล้วก็จะเป็นการให้คะแนนร้านนะครับ ถูกต้อง บรรจุภัณฑ์เหมาะสม อาหารดี ปริมาณคุ้มค่า รสชาติถูกปากนะครับ โอ้โห ผมติ๊กให้หมดทุกอย่าง ผมให้ 5 ดาวเลยนะครับ นี่คือให้ 5 ดาวเลยนะ เรียบร้อย ร้านของดีครับ ของดี ตัวนี้ตัวใหญ่ไปนะครับ ต้องเอาหางออก สุดๆ อร่อยแบบตะโกน กินแต่ข้าวเดี๋ยวยำไม่หมดนะฮะ แต่ข้าวก็เหลือเยอะนะครับ เหลือเกินครึ่งเลยนะ โอ้ย อุ๊ย ดีไงโดนละ โดนจนได้ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้ว่าโดนไหนบ้างนะครับเมื่อกี้ โอเคครับ เอาใหม่ ผมเอาฝั่งนี้ครับ ม้วนขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นมะม่วง เป็นเส้นมะม่วง เป็นอย่างนี้ครับ ดีดครับ เส้นมัน ผมเพิ่งนึกได้ ลองเอากุ้งนี้มาใส่ใน น้ำยำนะครับ ว่าจะเข้ากันแค่ไหน ผมว่าอร่อยนะแต่ว่าอร่อยไปอีกแบบนะ กุ้งสุกยำ ยำกุ้งสุกนะฮะ <laughs> ก็ <coughs> กินกับข้าวนะครับ อร่อยเหมือนเดิมผมว่า ก็อร่อยนะแต่ มันสุก แต่อันนี้มันสดนะครับ กุ้งอันนี้สดนะครับ โอ้ โอ้ ส้อมร่วง โอ้ เริ่มอิ่มแล้ว พอเผ็ดแล้วก็จะร้องไห้นะครับ โอ้ โอ้17 นาทีเหรอ ไวมาก เผ็ด <laughs> หรือเผ็ดมาก เผ็ดๆนะครับ สดน้ำยำเข้าไป <laughs> อร่อย โอ้กุ้งตัวสุดท้ายแล้วครับ โอ้เยอะ เยอะสุดๆ กุ้งแบบเคลือบพริกอย่างนี้เลย มาครับ ชิ้นสุดท้าย พอ โอเคครับ ผมก็ ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เพราะไม่ไหวแล้ว จบคลิปนี้ผมต้องไปสั่งน้ำหวานมากินแล้ว โอ้โห ไม่ไหว เหงื่อเต็ม <laughs> แล้ว ผมเปิดแอร์ด้วยนะ ไม่ใช่ไม่เปิดแอร์นะ เปิดแอร์25 องศา โอ้แต่เหงื่อเต็มนะ <laughs> สุดๆ โห แต่อร่อยจริงครับ อร่อย ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับ วิดีโอก็ยาวมาถึง 19 จะ 20 นาที อาจจะจบคลิปตอน 20 กว่า วันนี้ก็อิ่มมากๆครับ โอ้โห ข้าวทั้งถ้วยครับ กินไม่หมด เหลือนิดเดียว ข้าวแบบเต็มถ้วยเขาให้มาเต็มแบบเต็มเลยนะ ใส่กุ้งมาด้วย กุ้งประมาณ 6 ตัว 6 ตัว แล้วก็ตัวเนี้ย จากที่ผมนับหาง ตรงนี้ จะมีกุ้งสดอยู่ 7 ตัวนะครับ แต่ว่ารวมๆแล้ว เยอะนะครับ เยอะ มีมะม่วง มีอะไรด้วย น้ำยำนี่คืออร่อยมากนะครับ แล้วกุ้งอย่างหวานนะครับ กุ้งอย่างหวานแบบเป็นกุ้งสดแบบกุ้งสดเลย น่าจะไปซื้อมาล็อตใหม่ๆ น่าจะเพิ่งเปิดร้านนะครับ น่าจะซื้อมาล็อตใหม่ๆ คือที่สุด ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เห็นว่าร้านมัน โผล่ขึ้นมานะครับ ก็เลยอยากลองสั่งดู หิวข้าวก็เลยแบบหาอะไรมากินก็เลยลองสั่งดูว่าเอ้ยมาเจอร้านใหม่ก็ ลองสั่งมากินดู ก็ถูกปากครับ ร้านก็อยู่ไม่ไกลครับแบบ ประมาณ 3 กิโล จากตรงนี้ รวมๆแล้วผ่านครับ จบคลิปแล้วครับ